สนับสนุนโดย ระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์ แก๊สมาตรฐานทั้งระบบจบที่อาร์ติเกอร์ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร รสชาติดีมีประโยชน์ มีจำหน่ายที่บิ๊กซี แม็กแวลูและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพร รสชาติดีมีประโยชน์ มีจำหน่ายที่บิ๊กซีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตและซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย ช่วง Happy Trip Happy Tour Happy Trip Happy Tour ครับ กับกินเที่ยว Around the World on Tour ครับ ในทริปนี้ครับเฮียซงเล่งหงครับจะชวนท่านผู้ชมครับ ไปเที่ยวลันลากันที่เกาหลีครับ ภายใต้คอนเซปต์ของเราเช่นเดิมครับ นั่นก็คือเที่ยวเจาะลึกกินอร่อย นอนสบายครับ แถมให้อีกนิดนึงครับกับทริปนี้ช็อปกระจายกับเฮียซงเล่งหงครับ ในทริปนี้ครับเฮียซงจะชวนท่านผู้ชมครับ ไปเที่ยวที่เกาะนามิ เกาะซึ่งเขาบอกว่าเป็นเกาะที่สุดโรแมนติกเลยใช่ไหมครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องไปให้ได้ นั่นก็คือการไปเที่ยวที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์ครับสำหรับทริปนี้นะครับใครที่เป็นคู่รักนะครับ อย่าลืมนะครับต้องเตรียมลูกกุญแจไปครับ ไปคล้องลูกกุญแจแห่งความรักที่โซลทาวเวอร์ครับ แต่ที่พลาดไม่ได้กับการเดินทางกับเฮียซงทุกครั้งแน่นอน นั่นก็คืออาหารการกินครับ ในทริปนี้เราจะพาไปกินเนื้อย่างเกาหลี โอ้โห ไปกินไก่ตุ๋นโสมที่โด่งดังของเกาหลี แต่ทริปนี้จะพิเศษกว่าทุกทริปครับ เฮียซงเล่งหงจะชวนไปรับประทานไอศครีมร้านดังครับ ชื่อว่าร้านไทม์เอาท์แหมเป็นของนักร้องดังวง เจ วาย เจ เลยนะครับ บางท่านที่ไปมาหลายครั้งก็ยังไม่เคยไปชิมครับ ทริปนี้คุณจะได้ไปสัมผัส ผมว่าอย่ารอช้าเลยครับ เราไปชมภาพความสวยงามที่เฮียซงกับกินเที่ยว Around the World นำมาฝากท่านผู้ชมกันครับ ความสุขอย่างนี้จะกลับมาอีกครั้ง กับกิจกรรมกินเที่ยว Around the World on Tour ที่จะชวนท่านผู้ชมไปลันลาที่เกาหลี ในคอนเซ็ปต์เที่ยวเจาะลึกกินอร่อยนอนสบายช็อปกระจายกับเฮียซงเล่งหง ชมความสวยงามโรแมนติกที่เกาะนามิ สนุกสุดเหวี่ยงที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์พลาดไม่ได้กับการคล้องกุญแจคู่รักที่โซลทาวเวอร์ และของอร่อยสไตล์เกาหลีอีกมากมาย เนื้อย่างเกาหลีไก่ตุ๋นโสม และพิเศษสุดๆ ร้านไอติมสุดฮิตที่ร้านไทม์เอาท์ของ เจ วาย เจ พร้อมกับการช้อปปิ้งสุดมันในราคาพิเศษสุดเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จองด่วนวันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับภาพความสวยงามที่เฮียซงเล่งหง กับกินเที่ยว Around the World on Tour นำมาฝากนะครับ ผมว่าท่านผู้ชมนะครับ ชมภาพแห่งความสุขแล้ว อย่าช้าครับ เพราะว่าอะไรครับ ในทริปนี้เรารับจำนวนจำกัดนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่เราขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กินเที่ยว Around the World เที่ยวเจาะลึก กินอร่อย นอนสบายช็อปกระจายกันที่เกาหลีนะครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Car-ractor คนมีสไตล์ครับ การพูดคุยของเราสองคนช่วงนี้ครับ สนับสนุนโดยภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทหกสิบสองภัตตาคารของอัศอเองนะครับ <laughs> พี่หมอครับ
ครับ
การพูดคุยของเรากำลังสนุกสนานมากเลยพี่หมอทำมาหมดทุกอย่างแล้วอะ
เออ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอู่เป็นกูรูเรื่องรถเบนซ์จนทุกวันนี้ผมขอบอกเลย เรียกว่าพี่หมอเบนซ์นะท่านผู้ชม
โอ้โหขอบคุณครับ
ถ้าจะเรียกก็คือพี่หมอเบนซ์
ครับ
นอกจากสิ่งต่างๆ
เออ
รายการทีวีแล้ว ทุกวันนี้พี่หมอเนี่ยทำอะไรอีกนอกจากสิ่งที่พี่ทำอยู่
ครับ
มีอะไรบ้าง
โอ้โหก็ต้องบอกทรงก็เยอะครับ
ครับ
เยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกช่วยสังคมมากกว่า
ครับผม
นะฮะ ก็ที่ ที่ที่ อะไรหลายเรื่องนะเอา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 เรื่องแรกก่อนดีกว่า
ครับผม ครับผม
อ่าเรื่องแรกก็คือเป็นครูสอนยิงปืน
เฮ้ย เฮ้ยจริงเปล่า
<laughs> เป็นครู ก็เป็นครูสอนยิงปืนอยู่สนามวากานนท์นะฮะสอนพวกหน่วยคอมมานโดสอนพวกพลเรือนอ่าประจำกองปราบนะครับ
พี่ซ่อมรถอยู่แล้วพี่จะไปเกี่ยวอะไรกับคอมมานโดอะพี่
ตรงนี้ ครับ <laughs> ก็
ครูสอนยิงปืนเลยเหรอ
คือ ก็เป็นครูสอนยิงปืนสั้นนะครับ
แล้ววันนี้พี่พกปืนมาบ้างครับ
เออเปล่าครับเปล่าครับ <laughs> คือคือคือพวกนี้จะใช้เฉพาะในสนามอย่างเดียวนะฮะก็คือเราจะใช้เป็นเป็นเกมกีฬาหรือว่าอาจจะไปแข่งไปอะไรบ้างสมัยก่อนผมจะแข่งยิงปืนนะฮะผมจะยิงรณยุทธ์อยู่
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
อ่าถ้าพวกวงการปืนเขาจะรู้จักยิงรณยุทธ์ก็คือยิงได้ทุกรูปแบบ
โอ้โห
นะฮะกฎกติกาสากลปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้
ครับผม
นะฮะแล้วก็พอดีได้ท่านผู้ใหญ่ท่านลือชัยสุดยอดนะครับก็ท่านได้ชักชวนเข้ามาสู่วงการ
ครับ ครับ
เข้าไปสอนให้พวกตำรวจนะฮะไปฝึกที่หน่วยอรินทราชที่วิภาวดีสามวันเต็มๆแบบโอ้โหแทบตายเหมือนกันนะ
อืม เวลาเขาจี้เครื่องบินพี่ก็ต้องไปสิถ้างั้นนะ
อืมเราเราเรา train train ลูกศิษย์ครับ train ลูกศิษย์ไป
อ๋อ
<laughs> train ลูกศิษย์ไปครับคือตรงนั้นนะฮะผมก็จะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ครับ ก็จะใส่ไปจะได้ชุดมาครับก็ชุดนั้นก็ได้มาแบบว่าโอ้แทบแย่เหมือนกันเข้าโรงพยาบาลไปหลายคนนะครับ
เออ อ๋อทำไมฮะ
ที่ไปไปไปสอบครูฝึกด้วยกัน
โอ
นะก็มีผมรอดมามีเก่งชาติชายงามสันอะไรพวกนี้ฮะก็ครับนั่นนะฮะคือศิษย์น้องอำนวยศิลป์เก่งก็ศิษย์น้องอำนวยศิลป์ครับ
้ อ๋อเก่งอ่าครับผม <laughs> อำนวยสินนี่ไง
ครับนั่นนะฮะก็เป็นครูสอนอยู่ที่นั่นครับก็ไปดูในชมรมยิงปืนกองปราบปรามได้ครับตรงนั้น
โอ้โห นี่แหละครับ
นะฮะ
คนมีสไตล์และนอกจากนั้นมีตอนนี้มีทำอะไรเกี่ยวกับสังคมอยู่อีกนะฮะ
ก็จะมีครับ ก็มีมีอีกฮะก็เรื่องต่อไปก็คืออ่าเป็น ผู้ไกล่เกลี่ยประนอมนะฮะอยู่ศาลอ่าศาลแขวงสมุทรปราการ
ครับ โอ้โห
นะฮะ แล้วก็ ศาล แรงงานจังหวัดสมุทรปราการศาลจังหวัดนะฮะสมุทรปราการอยู่สามศาลเลย
อย่างนี้ก็เรียกผู้พิพากษาศาลสมทบป่ะ
ครับใช่ครับก็
โอ้โห
<laughs> อยู่
สวัสดีครับท่านผู้พิพากษาศาล
โอ้ครับท่านครับไม่เป็นไรครับท่าน
ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ครับ ผมอาจจะติดปากเรียกท่านเรียกอะไรเพราะว่าอยู่ในนั้นเขาจะใช้คำว่าท่านท่านก็จะให้เกียรติกับท่านผู้พิพากษาท่านหัวหน้าศาล
อื ม
ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นให้เกียรติกันนะครับตรงนี้นะฮะ
ครับผม ก็เรียกว่าหลากหลายนะ
ก็
ชีวิตของพี่ก็ทำหลากหลายเกี่ยวกับสังคม
ก็หลากหลายก็ นะฮะ ก็ถือว่าเดือนหนึ่งวันสองวันนะฮะก็ถือว่าโอเคเรามีเวลาเราก็ไปช่วยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่จังหวัดที่บ้านเราเกิดเอง
อืม
นะฮะแล้วก็ผมก็ได้เรียนนิติรามมาตรงนั้นนะฮะก็
ครับ ครับ
เอากฎหมายตรงนี้มาใช้ประโยชน์นะฮะใช้ประโยชน์ช่วย
ครับผม ก็เรียกว่าผู้ชายคนนี้ผมว่าชีวิตของเขานี่นะผมบอกแล้วไงว่าผ่านมาเยอะ
ครับ
แล้วมีสไตล์สุดๆเลยจนจนทุกวันนี้เนี่ยเขาประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้หยุดยั้งกับการที่จะทำเรื่องดีๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
พี่หมอครับผ่านอะไรมาเยอะละงานการอะไรก็สำเร็จแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
มีเป้าหมายอะไรในชีวิตของพี่หมอต่อไปในอนาคตไหม
เป้าหมายในชีวิตของผมเนี่ยครับก็มีครับเฮียทรงก็คือผมอยากจัดระบบระเบียบของช่าง
ครับ
นะฮะคำว่าช่างที่ซ่อมรถเนี่ยฮะให้อยู่ในความมาตรฐาน ตรงนี้ครับถึงผมจะแก่ขนาดไหนหรือเป็นที่ปรึกษาอะไรไงผมก็ต้องบอกว่าผม จะทำตรงนี้นะฮะอยากจะทำตรงนี้ให้ท่านผู้ชมหรือท่านผู้บริโภคที่ใช้รถนะฮะตรงนี้
ครับ ครับ
กับให้เอารถไปซ่อมได้ความมาตรฐานและชัดเจน ตรงนี้แหละครับก็คือเป็นสิ่งที่ช่วย
อืม อืม
สังคมนะฮะในด้านการบริโภคของผู้ที่ใช้รถยนต์
อือหื
ตรงนี้ฮะถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าของของคนเราแล้วเรื่องรถยนต์เนี่ยครับตรงนี้
อ โอ้โห สิ่งที่พี่หมอพูดมาเนี่ย
นะครับ
ลูกค้าที่ใช้รถอยู่เนี่ย
ครับ
รอมานานแล้ว
ตรงนี้ครับ
<laughs> เพราะว่าอะไรเขาใช้รถอยู่เนี่ยบางคนเนี่ยได้แต่ใช้
ครับ
แล้วก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถเลย
ครับ ใช่ครับ
ผมเองนี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่โอเคบางคนเนี่ยคุณพ่ออาจจะใช้รถยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้
นะฮะ ครับ อ่าฮะ
เวลาอ่ะพ่อตาอยากจะรถเสียเรียกลูกเขยเอ้ยไม่รู้
ครับ
แต่ถ้ามีพี่หมอในวันนี้
อ่าฮะ ครับ
ลูกเขยหรือลูกชายทั้งหลายแหละหรืออาเฮียเนี่ยสามารถจะช่วยอาซอได้
ครับ อ่าฮะ
และที่สำคัญ
ครับ
เจอกับคนรู้จริง
ใช่ครับ
ไม่โดนหลอกด้วยที่สำคัญนะรอมานานแล้วคนประเภทนี้ท่านผู้ชมก็คงจะรอประเภทนี้
ครับนี่แหละครับ ตรงนี้
มานานเหมือนกับเฮียซงแหละครับ
ครับก็เทคนิคในการเลือกซื้อนะฮะตรงนี้ก็ต้องดูว่าเป็นรถใหม่หรือรถเก่านะครับถ้าเป็นรถใหม่นะฮะก็อยู่ที่ตัวท่านเองว่าชอบนะฮะรูปทรงชอบภายในไหมหรือว่าชอบตระกูลไหมนะครับถ้าเป็นรถมือสองนะฮะในการเลือกซื้อก็ต้องหาช่างไปดูดีกว่าดีที่สุดนะครับเพราะว่าช่างเนี่ยเป็นผู้ชำนาญงานยิ่งเป็นช่างสีตัวถังเนี่ยยิ่งชัวร์ที่สุดแล้วก็ ตรงเนี้ยถ้าเราไม่มีช่างเราไปเลือกด้วยตัวเองก็คือสูตรพี่หมอเลยครับก็คือเอานิ้วนะฮะเชือกเกี้ยงสะอาดแหย่เข้าในรูท่อไอเสียนะฮะในในท่อไอเสียดีกว่าครับแล้วก็ดึงออกมาว่ามีเขม่าไหมนะฮะถ้าเป็นดีเซลก็ต้องไม่มีคราบน้ำมันเป็นเขม่าดำๆออกมาไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นเครื่องแก๊สโซลีนหรือว่าเครื่องเบนซินนะครับก็ให้เป็นสีสนิมนะฮะหรือสีเทานกพิราบอันนั้นถือว่าเครื่องยนต์ใช้ได้ครับแต่ทางที่ดีเรียกช่างไปดูดีกว่าครับเสียตังค์เพิ่มนิดนึงนะครับ
เอาครับสุดท้ายนี้พี่หมอ พี่หมอทุกวันนี้เนี่ยนะครับอยู่ใน Speed Channel เนี่ย
ครับ
รายการ Speed Car Clinic ของพี่เนี่ยออกอากาศวันไหนเชิญประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านผู้ชมเลยครับ
ครับ โอ้ต้องต้องต้องขอขอบคุณเฮียทรงมากเลยที่ให้เกียรติตรงนี้
ครับ ครับผม
ก็ต้องบอกว่าขอขอบคุณนะฮะพวกทีมบริหารของ Speed Channel ช่อง ทู เจ็ดสิบสอง นะฮะที่ให้โอกาสเราเข้าไป
ครับ
ให้การที่ว่าไป จัดระบบระเบียบของช่างแล้วก็ไม่ให้คนเขาถูกหลอกถูกต้มถูกตุ๋น
อืม ครับ
นะฮะตรงนี้ให้โอกาส พี่หมอเข้าไปแล้วก็ เข้าไป สร้างสิ่งดีๆให้สังคมตรงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณทางรายการที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ผมตรงนี้
ครับผม
<laughs> นะฮะผมบอกว่าทุกอย่างต้องว่างหมดถ้าเฮียทรงเรียกคือพี่ชายคนหนึ่งครับตรงนี้ต้องบอกว่าเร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 าถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับตรงนี้แล้วก็
<laughs> ยินดีเลย <laughs> ครับผมแล้วและรายการของพี่ออกอากาศช่วงพรีเมียร์วันอะไร
ก็ อ่าก็ทุกวันจันทร์ครับทุกวันจันทร์หกโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง
ครับผมแล้วหลังจากนั้นก็มีรีรัน
นะฮะตรงนี้ มีรีรันวันอังคารอีกทีนึงครับตรงนั้นนะครับ
อ่า ครับผมใครที่เป็นแฟนนะหรือใครที่รักเกี่ยวกับเรื่องรถเบนซ์นะแต่เห็นบอกว่าพี่หมอนี่ไม่ได้รับปรึกษาเฉพาะเรื่องรถเบนซ์ใช่ไหม
ก็ อ่า ครับ อ๋อทุกยี่ห้อครับ
เฮ้ยโทรมาหาได้ไหม
คือ ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
บอกเบอร์มาเลยบอกเบอร์มาเลยท่านผู้ชมรออยู่เบอร์อะไรครับ
ครับ อ่าเบอร์ครับท่านผู้ชมครับเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งครับแล้วก็แปดศูนย์แปดศูนย์นะฮะแล้วก็สามสี่เจ็ดครับผมนะฮะตรงนี้นะครับก็โทรได้หรือว่าเบอร์ที่ทำงานนะฮะที่ที่ศูนย์เบนซ์
<laughs> ครับผมเบอร์อะไรครับ
นะฮะเบอร์ศูนย์สองนะครับแล้วก็เจ็ดห้าแปด ห้าห้าห้าแปดครับเป็นอัตโนมัติสิบสายตรงนั้นนะฮะก็โทรยินดียินดีครับยินดีครับโทรมาได้เลย
อ่า อ้าว เรียก ยินดีนะไม่ใช่เฉพาะรถเบนซ์ใช่ไหม
เป็นรถยี่ห้ออื่นก็ได้ครับเพราะว่าผมคิดว่าคือผม ทำรายการอย่างนี้ก็คือเทคโนโลยีไม่มีอะไรสูงกว่าเบนซ์แล้ว
ครับผม
นะครับตรงนี้ถือว่าเทคโนโลยีนี่เขาก้าวหน้ากว่ารถยี่ห้ออื่นเยอะ
ครับผม แต่ว่าถ้าหากว่าศูนย์ที่ซ่อมรถของพี่หมอเนี่ยซ่อมเฉพาะรถเบนซ์
ครับ อ๋อที่ศูนย์ผมซ่อมเฉพาะรถเบนซ์อย่างเดียว
อ่าไม่ใช่นะต้องรถเบนซ์อย่างเดียวเฉพาะที่ศูนย์นะ
นะฮะ ครับ ใช่ครับตรงนี้
ก็เรียกว่าวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราได้เชิญแขก
ครับ
วี ไอ พี ของเรามาพูดคุยกันนะ
ครับ
ขอบอกว่าผมชอบสไตล์เขาอะตั้งแต่การใส่แว่นของเขาแล้วล่ะคนอะไรแว่นเขาให้ใส่ที่จมูกไปใส่ที่หน้าผากผมชอบสไตล์เขาที่สำคัญครับพอเราสืบทราบประวัติของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าเขาต่อสู้มาเยอะ
ครับ
จวบจนสิ่งหนึ่งที่เขาทำจนสำเร็จมาจากอุดมการณ์พอเขาตั้งตัวได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะให้ประโยชน์ต่อสังคมนะครับ
ครับ
และที่สำคัญมากกว่านั้นผมเนี่ยหาคนอย่างนี้มาเยอะแล้วเพราะตัวผมเองเนี่ยผมก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์บ้าง
ครับ
แต่หลายท่านก็คงเหมือนกับผมว่าพอเวลาเรามีปัญหาเนี่ยเกี่ยวกับรถที่เราใช้อยู่หรือรถที่เพื่อนหรือคุณพ่ออะไรใช้อยู่
ครับ ครับ
รุ่นเหล่านี้เนี่ยไม่มีคนปรึกษาเพราะอย่างนั้นครับเวลาพี่หมอเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งชำนาญเรียกว่าเป็นหมอเฉพาะทาง
หมอเฉพาะโรคครับครับ
รถเบนซ์ ใครที่ใช้รถเบนซ์อยู่ทั่วประเทศนะครับ
เอ่อ
ผมขอบอกเลยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าไปเรียกเขาพี่หมอ
ครับ ครับ ครับ
คุณต้องเรียกเขาว่าพี่หมอเบนซ์สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หมอเบนซ์มากนะครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณมากๆครับ
การสัมภาษณ์พูดคุยกับพี่หมอในวันนี้นะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเลยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเวลาเราพูดคุยกับเขาเนี่ยนะครับเราจะเห็นแววตาของเขาซึ่งเรียกว่าเป็นคนหนึ่งซึ่งมุ่งมั่นในการดำรงชีวิตนะเขาบอกผมไว้ว่าคุณพ่อเขาสอนไว้ครับว่าการจะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตขอให้รู้จริงและเขาก็เอาคำสอนของคุณพ่อเขามาใช้กับชีวิตของเขาครับเขาเรียนรู้เรื่องรถยนต์ที่เรียกว่าเป็นรถยนต์ที่ชั้นนำระดับโลกคือรถเบนซ์ครับเขาเรียนรู้จนรู้ทุกเรื่องของรถเบนซ์จบจนทุกวันนี้เขามีอู่ของเขาเองเขาช่วยสังคมเขามีอุดมการณ์ที่ผมว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยต่อจากนี้ไปเราเรียกเขาว่าพี่หมอเบนซ์เพราะว่าเขารู้เรื่องนี้รู้จริงครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะดำเนินธุรกิจของเขาต่อไป ให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็ทำตัวเรียกว่าให้เป็นประโยชน์กับสังคมที่เขาชอบนะครับ วันนี้มีความสุขที่ได้พูดคุยกับเขาครับ